สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เด็กๆ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องของเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ หมายถึงอะไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้จะตรงกับภาษาอังกฤษนะครับ คือคำว่า tool นะครับคำว่า tool นี้ก็จะหมายถึงอุปกรณ์สิ่งของที่ <coughs> ไม่มีชีวิตนะครับ เพื่อการใช้งานนะครับ ใช้งานแล้วก็เกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมานะครับ จึงเป็นที่มาของคำว่า tool หรือว่าเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ เครื่องมือเครื่องใช้คืออุปกรณ์และสิ่งของที่ไม่มีชีวิตนะครับ เพื่อการใช้งานให้เกิดเป็นประโยชน์ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าเครื่องมือเครื่องใช้เราสามารถแบ่งเป็นประเภทได้อะไรบ้างนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้อย่างแรกนะครับ คือเครื่องมือเครื่องใช้เพื่องานครัวนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้เพื่องานครัวนะครับ อันนี้คือรูปภาพที่คุณครูเอี่ยมให้เด็กๆดูนะครับ อันแรกเลยนะครับก้านสีฟ้าที่คุณครูกำลังวงให้เด็กๆดูนี่คือที่ตีไข่นะครับ ต่อมาคือตะหลิว ต่อมาคือทัพพีนะครับ หรือว่าช้อนแกง ต่อมานะครับ สีชมพูมีรูปหัวใจคือกาต้มน้ำ และต่อจากกาต้มน้ำก็เป็น <coughs> มีดนะครับ มีดนะครับก็เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่มีคมนะครับ มีคม เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดอันตรายกับเด็กๆได้นะครับ อาจจะบาดมือเด็กๆได้ ต่อจากมีดก็จะเป็นเขียงนะครับ และลงมาข้างล่างนะครับ <coughs> ที่มีรูปหมีสีฟ้าอยู่ก็คือหม้อ ภาษาอังกฤษเรียกว่า pot หม้อนะครับ ต่อจากหม้อก็เป็นกระทะนะครับ <coughs> ตามรูปที่เด็กๆเห็นนะครับ เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับงานครัวที่คุณครูเอี่ยมยกเป็นตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับ มาช่วยกันนับนะครับว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่รูป 1 2 3 4 5 6 7 8 มี 8 รูปนะครับ ต่อมาเครื่องมือเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารนะครับ เมื่อกี้เราไปดูในห้องครัวแล้ว เราต่อมาเราดูบนโต๊ะอาหารต่อนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้บนโต๊ะอาหารนะครับ อย่างแรกก็คือช้อน อย่างที่สองคือส้อม อย่างที่สามก็คือตะเกียบนะครับ สี่คือจาน ห้าคือชาม หกคือถ้วยนะครับ เจ็ดคือแก้ว แปดก็คือกาน้ำชา และเก้านะครับ นั่นก็คือเหยือกน้ำนะครับ เด็กๆ ต่อมานะครับเรามาดูเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือเครื่องใช้ที่จะต้องใช้ไฟฟ้านะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ที่จะต้องใช้ไฟฟ้าอย่างแรกนั่นก็คือ เครื่องซักผ้า อย่างที่สองคือ กาต้มน้ำนะครับ อย่างที่ 3 ก็คือ โทรทัศน์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า television นะครับ อย่างที่ 4 ก็คือไมโครเวฟนะครับ ไมโครเวฟภาษาอังกฤษก็เรียกว่าไมโครเวฟภาษาไทยก็เรียกว่าไมโครเวฟนะครับ ต่อมาอย่างที่ 5 นะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์ที่อยู่ตรงกลางนะครับ อย่างที่ 6 ก็คือไดร์เป่าผม อย่างที่ 7 คือพัดลม อย่างที่ 8 คือเครื่องดูดฝุ่น และอันสุดท้ายก็คือ ตู้เย็นนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ ที่จะต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ที่คุณครูเอี่ยมยกตัวอย่างให้เด็กๆดู เดี๋ยวมานับพร้อมๆกันนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ที่จะต้องใช้ไฟฟ้าเด็กๆ ก็จะต้องระมัดระวังนะครับในการใช้งาน เวลาที่เราจะจับเวลาที่เราจะใช้นะครับ มือของเราจะต้องแห้งนะครับ ไม่เปียกน้ำนะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดการช็อตกันได้นะครับ เด็กๆ มานะครับ คือเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้ภายในห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำภาษาอังกฤษก็เรียกว่า toilet นะครับ อย่างแรกเลยนั่นก็คือกระจกนะครับ อย่างที่สองคือที่ใส่ทิชชู่ อย่างที่สาม ผ้า เช็ดมือ อย่างที่สี่คือรองเท้านะครับ ไว้สำหรับเข้าห้องน้ำ อย่างที่ <coughs> 1 2 3 4 5 อย่างที่ 5 ก็คือก๊อกน้ำ อย่างที่ 6 คือฝักบัวนะครับ อย่างที่ 7 นะครับ อันใหญ่โตเลยเด็กๆก็คืออ่างอาบน้ำนะครับสำหรับบางบ้านก็อาจจะมีบางบ้านก็อาจจะไม่มีนะครับ อย่างที่ 8 นะครับก็คือ ที่ใส่สบู่นะครับ และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ โถส้วมนะครับ เด็กๆ เดี๋ยวมาช่วยกันนับนะครับว่ามีกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมด 9 ชิ้นนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้นะครับที่ใช้ในห้องน้ำนะครับ เด็กๆก็จะต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะครับ อย่างเช่นโถส้วม เมื่อเราขับถ่ายอุจจาระขับถ่ายปัสสาวะเสร็จแล้วนะครับ เด็กๆก็จะต้องกดน้ำด้วยนะครับ จะได้รักษาความสะอาดเพื่อให้คนอื่นๆสามารถใช้งานได้ต่อครับ ต่อมานะครับคือเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นของส่วนตัวของเด็กๆนะครับ ของส่วนตัวเราจะไม่ให้คนอื่นใช้ร่วมกับเรานะครับ เพราะถ้าคนอื่นใช้ร่วมกับเราแล้ว เราอาจจะติดโรคติดต่อจากคนอื่นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เด็กๆอย่างแรกนั่นก็คือ แปรงสีฟันนะครับ อย่างที่สองก็คือยาสีฟันนะครับ แปรงสีฟันกับยาสีฟันนะครับ โดยเฉพาะแปรงสีฟันเราจะไม่ใช้ร่วมกับคนอื่นนะครับ เพราะว่าเป็นของที่เราใส่เข้าไปในปากนะครับ เปื้อนน้ำลายของเรานะครับ ถ้าเราใช้ ร่วมกับเพื่อนนะครับ เพื่อนก็จะได้น้ำลายของเราไปด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเราเอาของเพื่อนมาใช้นะครับ เราก็จะได้น้ำลายของเพื่อนมาด้วยนะครับ แปรงสีฟันกับยาสีฟันนะครับ เราจึงไม่แบ่งคนอื่นใช้นะครับ เราจะใช้ของเราแค่คนเดียว ต่อมานั่นก็คือสีเหลืองๆนะครับ ก็คือฟองน้ำฟองน้ำก็เช่นกันนะครับ เราก็จะไม่ใช้ร่วมกับคนอื่น ต่อมาด้านล่างฟองน้ำนะครับ สีม่วงๆคือสบู่นะครับ สบู่ก้อนนะครับ เราถ้าจะให้ดีเราก็ไม่ใช้ร่วมกับคนอื่นเหมือนกันนะครับ เพราะบางทีอาจจะมีเชื้อโรคอาจจะมีสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในสบู่นะครับ ต่อมาด้านล่างสบู่นะครับก็คือแชมพูนะครับ ต่อจากแชมพูนะครับ ที่เป็นรูปสีเขียวเป็นซี่ๆนะครับ ก็คือหวีนะครับ หวีเราก็จะไม่ใช้ร่วมกับคนอื่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่า บางครั้งเพื่อนอาจจะมีเชื้อโรคอาจจะมีเชื้อราหรืออาจจะมีเหาอยู่บนศีรษะนะครับ เมื่อเรามาใช้ร่วมกันก็อาจจะติดได้ และอย่างสุดท้ายสีชมพูนั่นก็คือผ้าเช็ดตัวนะครับ เราจะไม่ใช้ร่วมกับ คนอื่นเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับคือเครื่องมือเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนนะครับ เดี๋ยวเด็กๆมาดูพร้อมกันว่าเวลาที่เด็กๆมาเรียนเนี่ยเราจะต้องพกอะไรกันมาบ้างนะครับ บางอย่างต้องพกมา บางอย่างอาจจะไม่ต้องพกมา เพราะ ที่โรงเรียนมีให้นะครับ อย่างแรกเลยนั่นก็คือ pencil pencil ก็คือดินสอนะครับ เด็กๆก็จะต้องพกมาจากบ้านนะครับ อย่างที่สองคือไม้บรรทัด ไม้บรรทัดเด็กๆก็จะต้องพกมาเหมือนกัน อย่างที่สามยางลบก็ต้องพกมานะครับ อย่างที่สี่สีนะครับ color pencil นะครับ เด็กๆก็จะต้องพกมา อย่างที่ห้าที่อยู่ตรงกลางนะครับ คือกรรไกร เด็กๆไม่จำเป็นที่จะต้องพกมา เพราะว่าที่โรงเรียนมีให้นะครับ อย่างที่ 6 นั่นก็คือ สมุดนะครับ สมุดของตัวเด็กๆเอง เด็กๆก็จะต้องพกมาโรงเรียนนะครับ เพื่อเอามาใช้เรียนใช้เขียนที่โรงเรียนด้วยนะครับ อย่างที่7นะครับคือกระเป๋ากระเป๋านักเรียนเด็กๆก็จะต้อง พกมาเรียนด้วยนะครับ อย่างที่8นะครับ นั่นก็คือกบเหลาดินสอ <coughs> กบเหลาดินสอแบบนี้นะครับ เด็กๆไม่จำเป็นที่จะต้องพกมานะครับ เพราะที่โรงเรียนมีให้ และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ กระติกน้ำนะครับ กระติกน้ำเด็กๆจำเป็นนะครับ ที่จะต้องพกมาโรงเรียนนะครับ โดยเฉพาะสถานการณ์ ของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในขณะนี้นะครับ เด็กๆจะต้องไม่กินน้ำร่วมกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบ่งน้ำให้คนอื่นกินด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนมีน้ำกันมาเองแล้วนะครับ ของที่เด็กๆไม่จำเป็นที่จะต้องพกมาที่โรงเรียนนะครับ มีทั้งหมดกี่ชิ้น มีทั้งหมด2ชิ้นนะครับ ก็คือกรรไกรกับกบเหลาดินสอนะครับ ต่อมานะครับคือเครื่องมือเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน มีอย่างแรกนั่นก็คือไม้กวาดนะครับ อย่างที่สองคือไม้ม็อบ อย่างที่สามคือแปรงขัดห้องน้ำ อย่างที่สี่คือที่โกยขยะนะครับ หรือปุงเต้านะครับ อย่างที่ห้านั่นก็คือไม้ปัดฝุ่นหรือไม้ขนไก่นะครับ อย่างที่6นะครับ6ก็คือถังนะครับ ถังเอาไว้ซักผ้า และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือถังขยะนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้เหล่านี้นะครับ มีเอาไว้ใช้เพื่อการทำความสะอาดและดูแลรักษาความสะอาดนะครับ อย่างเช่นเวลาเด็กๆทานขนมเสร็จ หรือว่าจะเหลาดินสอเด็กๆก็จะต้องไปเหลาให้มันลงถังขยะนะครับ อย่าไปลงถังน้ำนะครับ เด็กๆให้ไปลงถังขยะนะครับ ต่อมานะครับคือเครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆนะครับ เด็กๆอาจจะเคยเห็นบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือกระเป๋านะครับ กระเป๋าเดินทาง อย่างที่สองคือ ขวาน อย่างที่สามก็คือพวกเชือกพวกลวดนะครับ อย่างที่สี่คือไม้ขีดไฟ ไม้ขีดไฟซึ่งบางทีเราก็จะต้องใช้นะครับ เวลาจุดธูปจุดเทียนนะครับ อย่างที่ห้านั่นก็คือกล้องส่องทางไกลนะครับ อย่างที่6ก็คือถุงนอน 7คือเก้าอี้ 8คือไฟฉาย 9ก็คือเข็มทิศนะครับ 10ก็คือรองเท้าแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับรองเท้าบูทนะครับ ต่อมาด้านล่างนี้ก็คือหลังใหญ่ๆ อันนี้เราเรียกว่าเต็นท์นะครับ และอันสุดท้ายก็คือโคมไฟนะครับ หรือตะเกียงนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่า tool นะครับ เด็กๆคำว่า tool นี้เราสามารถให้ความหมายได้อย่างง่ายๆ นั่นก็คือ 1 เป็นสิ่งที่เรานำมาใช้งานนะครับ 2 เมื่อใช้งานแล้วเกิดเป็นประโยชน์ขึ้นมานะครับ แต่การใช้งานนั้นเราก็จะต้องใช้งานด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ไม่นำมาเล่นนะครับสำหรับการใช้งานอย่างระมัดระวังอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นอันนี้เลยขวานนะครับ ขวานเด็กๆเอามาเล่นได้ไหมเอามาเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันคมนะครับ ไม้ขีดไฟเด็กๆเอามาจุดเล่นได้ไหมครับ ก็ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวไฟไหม้นะครับ ไม้กวาดเด็กๆเอามาเล่นได้ไหมเอามาขี่เล่น ก็ไม่ดีเพราะไม้กวาดมันสกปรกนะครับถังขยะเด็กๆเอาถังขยะมาเล่นหรือลงไปเล่นในถังขยะ ก็ไม่ได้นะครับสกปรกนะครับเด็กๆกรรไกรนะครับเด็กๆก็มีเอาไว้ใช้งานนะครับไม่เอามาเล่นดินสอก็เหมือนกันไม้บรรทัดก็เหมือนกันยางลบก็เหมือนกันกระติกน้ำก็เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้เราเอาไว้ใช้งานเราไม่เอามาเล่นและเวลาใช้ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แปรงสีฟันนะครับถ้าเด็กๆใช้ไม่ระวังแปรงสีฟันอาจจะแทงปากแทงเหงือกของเรานะครับทำให้เราเจ็บ โถส้วมถ้าเด็กๆนั่งไม่ระวังเด็กๆก็อาจจะตกนะครับอาจจะล้มนะครับ คอมพิวเตอร์ถ้าเด็กๆใช้ไม่ระวังนะครับ คอมพิวเตอร์เด็กๆก็อาจจะเสียนะครับอย่างเช่นเครื่องซักผ้า นะครับเวลาที่เด็กๆใช้นะครับก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยช่วยดูแลด้วยนะครับ ช้อนส้อมอะไรพวกนี้นะครับเหมือนกันทุกอย่างที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะครับของเรา เราต้อง ใช้งานอย่างระมัดระวังและก็ไม่นำมาเล่นนะครับเพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะครับสำหรับงานที่จะให้เด็กๆทำในวันนี้นะครับ ก็คือให้เด็กๆนะครับวาดภาพ <coughs> เครื่องมือเครื่องใช้นะครับ3ภาพลงในสมุดของเด็กๆเองนะครับเป็นภาพเครื่องมือเครื่องใช้อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆกลับไปดูเครื่องมือเครื่องใช้อีกครั้งหนึ่งและเด็กๆชอบภาพไหนให้เด็กๆเลือกมา3ภาพแล้วก็วาดใส่สมุดของตัวเองนะครับ อันนี้เครื่องมือเครื่องใช้ในห้องครัวนะครับเด็กๆชอบภาพไหนเด็กๆเลือกมาได้เลยถ้าเกิดว่ายังไม่มีที่ชอบก็ยังไม่ต้องเลือกนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้บนโต๊ะอาหาร เด็กๆลองสังเกตดูชอบอันไหน ก็วาดได้เลยนะครับถ้ายังไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ชอบอันไหนแล้วก็วาดอันนั้นได้เลยคุณครูชอบคอมพิวเตอร์ก็วาดคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ในห้องน้ำ เด็กๆชอบอันไหนครับถ้าชอบอันไหนเด็กๆสามารถวาดได้เลยนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ส่วนตัวของส่วนตัวนะครับ ชอบอันไหนก็วาดอันนั้นนะครับชอบฟองน้ำ ก็วาดฟองน้ำชอบแชมพูก็วาดแชมพูนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ที่ข้องกับการเรียนนะครับ ดินสอสีดินสอธรรมดากระเป๋า สมุดนะครับชอบแบบไหนชอบอันไหนนะครับก็วาดภาพอันนั้นนะครับ อุปกรณ์การทำความสะอาดหรือเครื่องมือเครื่องใช้สำหรับการทำความสะอาดนะครับ เด็กๆชอบอันไหนก็วาดอันนั้นได้เลยนะครับ ชอบไม้ขนไก่แล้วก็วาดไม้ขนไก่ก็ได้นะครับ ไม้ขนไก่ก็ดีเอาไว้ปัดฝุ่นนะครับ เครื่องมือเครื่องใช้อื่นๆนะครับ ชอบอันไหนก็วาดอันนั้น ชอบเข็มทิศก็วาดเข็มทิศ เข็มทิศก็เอาไว้หาทิศทางนะครับ เวลาเดินไปไหนมาไหนเราก็จะได้ไม่หลงทางนะครับ ชอบไฟฉายก็วาดไฟฉายนะครับ เผื่อไฟดับเราจะได้มีไว้เปิด จะได้สว่างด้วยนะครับ เด็กๆ ชอบเต็นท์ก็วาดเต็นท์ก็ได้นะครับ เผื่อวันไหนเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเราจะได้มีที่นอนสบายๆ และเครื่องมือเครื่องใช้ก็จะตรงกับภาษาอังกฤษคือคำว่า tool นะครับ เด็กๆสำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับ ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับเด็กๆ